สบายทุกคนอยู่กับซองอยู่ฟอรวันนี้เขาจะมาถ่ายบอกในการถ่ายหูปเนาะในคาเฟ่วันนี้เขามีแขกรับเชิญเนาะโซรโซนี่ราสิมา่ทยกินเนาะแฮ่แหน่แห่ไยื้อใส่ดิเฮ้อนเายใส่ยื่หูยใส่ยื้ใส่โม่กันอาเด้ตตงลุมออดออดออดกัดวะโม่อาเป็ดในตงลุมเดลิฟวิ่งเฟ็กซ์ทูดพูดสมาดะไป เด็กก็ตยวนี้เองคนลีเคนละเกอะไรเอามานั่งก็นั่งครับอันนี้น้ำใส่น้ำใส่น้ำใส่ตัวนี้ไม่เอากิอตัวนี้เนาะเม้ยเดี๋ย

นัานาน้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 าาน้า่น้า้าาน้า้้าน้น้้าน้า้ละ มื่อกี้เมื่อกี้เขาจะขอท้ายหุมน้ว่ไมบเออมุมนี้ว้า อันน okay, okay, eh. ี oh, okay. Hence, ้แม่โม่เนี่ยแก่มูเซ็อว่ามเนี่ยเชื่ออย่าวันคุกเข็กที่บอกไม่ไ้ใจอันนี้โอ่ยังเดียวกระจายและอันนี้เี่ยอันนี้หน้าตรงเลยแบบไม่เนี่ส่งฟูส่งฟูอ๋อนี่ยังไม่ แสดงว่านี้เขาแบบไทแค่เานี่หนอยโคแบบแ่เยไท่จะละมอมีแตเมุมงามหรือเลือกคือถือนะใครในมือถือชิบแต่ชิบแบบไทยเรานัวไปอย่างไรก็มันมามันแบบคนลายนี่แหละที่นี่เขามาก็เป็นมันชิบเนด้ชิบแต่คนถางพอมีคาลูกมา มาดินโซนมันจะในานนี <fin anta> <ots> ้ม <guarding okay>? ันจะมีโซนอะจาบินสำหรับดิกน้อยพ่าแม่ก็เลยจะพาลูลมาดินแนะนน้ำให้มาจากฮาซุกก็ได้คันแบบคนในคาแนเเพราะว่าจากฮาสซุคนก็อาจะแบบคาฮิปิยาเลยกับมาคยได้มาหลายข่านก็แบบจะคนน่อยเอาก็ทายไม่สบายสุดในนี้กับถือว่าคนหลายแต่กัดฉีว่ทายก็ได้อยู่า ลองสิ้นมาดแล้วครับเครื <existe> ่องดื่ม้อเล่สนานอื่นเนเรไข่แล้วแต่จะมองด่อนจากันไปไปจะืมกคไลค์ยูฟอร์มเดอกับนี่เอจิเฟรบกโซเล่เอเฟรบุกนี่กเป็นลส่วนอจนไลท์อเดอสกอจัสอรสกอโซโซนะครับอาจจะเขียนเลขทันทีนะเป็นส่น อีสานคนใดต้องการมานใจเป็นอะไรนี่ราติดต่อคลิปหน้าเขาจะไปฟังด้วยกันอย่าลืมติดตามกันคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกแล้ละตอนนี้เลยแต่คลิปคลิปหน้าเราจะมีแน่นอนบไม่ได้ไปมาผู้สาวมาผู้สาวโอ้โหเนี้นย